ดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel วันนี้ก็มาอยู่กับแม่หมอเช่นเคยใน random หัวข้อใน random นะใน random หัวข้อที่ว่าเขาอยากให้คุณ action อะไร เขาอยากรู้ว่า คุณรักเขาไหม เขาอยากรู้ว่า คุณ มีใจให้เขาไหม เขาอยากให้คุณ action ในเรื่องของความรัก อยากให้คุณติดต่อสื่อสาร อยากให้คุณส่งสัญญาณส่ง สายอะไรบางอย่างให้เขาได้รับรู้ว่าคุณ ชอบเขาไหมรักเขาไหมคิดถึงเขาไหม คุณ เขาอยากให้ คุณ ปลดปล่อยพันธนาการ คือหมายถึงเขาอยากให้คุณแบบ เปิดอ่าเปิดความรู้สึกอะให้เขาได้รับรู้บ้าง เขา ไม่รู้เลยว่าคุณคิดอย่างไร เขารอคอยวันเวลาที่จะได้ รับรู้ข่าวสารหรือรับรู้ หัวใจของคุณ แต่เขาไม่ action อะไร เขาอยากให้คุณ action ก่อน เขาอยากให้คุณเริ่มต้นความสัมพันธ์เขาเขาอยากให้คุณเป็นคนที่เริ่มต้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาอยากให้คุณเปิดทางให้เขานั่นเอง เขาอยากให้คุณ เขาอยากได้รับความรักความเมตตาจากคุณอะ หมายถึงเขาอาจจะคิดเข้า เขาอาจจะคิดอยู่ฝ่ายเดียวว่าคุณเขารักคุณข้างเดียวคุณไม่ได้รักเขาเขาอยากรู้ว่าให้คุณเขาอยากให้คุณเน่ะเปิดเผยความรู้สึกเปิดเผยความในใจเปิดเผย สิ่งที่อยู่ในใจหรืออยากให้คุณแบบ เป็นอิสระ เขาอยากให้คุณเป็นอิสระ ในสถานการณ์ที่แอบรักแอบชอบเขาอยากให้คุณส่งซิกส่งแนวส่งสารส่งทรายอะไรบางอย่างให้เขาได้เข้าหาคุณได้ง่ายๆในความสัมพันธ์ที่มีคอมมิชเมนต์กันแล้วคุยกันแล้วดีลกันแล้วเขา อยากให้คุณเป็นอิสระเพื่อที่จะได้ take action หรือให้คุณ มาง้อเขาหรือให้คุณ มา action ในเรื่องของความรักกับเขาให้เขารอความรักความเมตตาจากคุณ สามในกรณีที่ จบกันไปเลิกกันไปมีประเด็นมีปัญหาเขาก็อยากให้คุณมาง้อเขาหรือ เอ่อเปิดทางให้เขาได้ง้อหรือทำยังไง ให้เขาได้ง้อส่งส่ง ซิกส่ง สัญญาณอะไรบางอย่างให้เขาได้ได้ง้อคุณ สิ่งที่เขาอยากให้คุณ action ก็เขาก็อยาก รับรู้ว่าคุณ คิดถึงเขาไหม รักเขาไหม ชอบเขาไหม มีใจให้เขาหรือเปล่า ยังรักเขาอยู่หรือเปล่า เขาอยากรู้ให้คุณส่งซิกส่งแนวให้เขาได้รับรู้บ้าง นะคะ ก็ประมาณนี้ อยากให้คุณ action อะไรก็ได้แหละ อยากให้คุณ action ในเรื่องของความรัก เขารักคุณนะ เขาอยาก พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่ก็อาจยังไม่ไม่กล้าพอ ต้องมีคุณ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ให้คุณหยิบยื่น ความรักนั้นให้ก่อนก็ได้ แต่ในบางรายบางท่านก็บอก โอ้ย หยิบยื่นไม่รู้จะหยิบยื่นยังไงแล้วคะคุณหมอค่ะ คุณแม่หมอ อ่าแต่บางทีเขาก็แบบคล้ายๆกับว่า ยังติดอะไรหลายๆอย่างอยู่ จากหน้าไพ่แม่หมอว่าเขายังไม่กล้าเข้าหาคุณ คุณอาจจะมีอำนาจพลังอะไรบางอย่างที่เขากลัวคุณอยู่นะคะ นะ คุณก็ไปหาช่องทางดูซิว่า คุณจะ ทำอย่างไรให้เขากล้าเข้าหาคุณนะคะ ในสิ่งที่เขาอยากให้คุณ action ก็จะประมาณนี้ก็นั่นแหละประมาณว่าเปิดก่อนเลย เปิดก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เปิดก่อนบุกก่อน ค่ะ